เคยรู้สึกกันไหมครับว่ายิ่งเราพยายามจะจัดการเวลามากเท่าไหร่เนี่ย เวลามันก็ยิ่งดูเหมือนจะน้อยลงไปทุกที วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีคิดแบบหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่าความยุ่งไปเลยก็ได้ครับ มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะครับ คือในยุคที่เรามีสมาร์ทโฟน มีแอปเป็นล้านๆที่บอกว่าจะช่วยประหยัดเวลา ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่ทำไม ทำไมเรากลับรู้สึกเหมือนกำลังวิ่ง วิ่งตามเข็มนาฬิกาที่มันเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ อยู่ตลอดเวลาเลย ต้องบอกว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่ามีอะไรต้องทำเต็มไปหมดจนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่ากับดักความขาดแคลนเวลา ซึ่งมันกำลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและความสุขของเราแบบเงียบๆเลย ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ น่าคิดมากเลยนะ คือสมัยก่อนที่เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ไม่ค่อยมีเนี่ย คนกลับรู้สึกว่าตัวเองมีเวลาเหลือเฟือ แต่พอมาสมัยนี้ที่เรามีเทคโนโลยีช่วยทุกอย่าง ชีวิตกลับเร็วขึ้น และเราก็รู้สึกจนเวลากันทั่วหน้าเลย มันเป็นความขัดแย้งของชีวิตยุคใหม่จริง ๆ ภาวะนี้เขามีชื่อเรียกเลยนะครับว่าความจนทางเวลา มันคือความรู้สึกที่ว่า แม้แต่ตอนที่เรากำลังนั่งดูหนังอยู่ หรือกำลังพักผ่อนเนี่ย ในหัวมันก็ยังมีเสียงแว่วๆขึ้นมาว่า เฮ้ย ต้องเช็คอีเมลหรือเปล่า มีงานอะไรต้องทำอีกไหม คือมันทำให้เราไม่สามารถพักผ่อนได้สนิทใจจริง ๆ สักที จริง ๆ แล้วต้นตอของปัญหานี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าวันหนึ่งเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่มันอยู่ที่ไวรัสทางความคิดที่ถูกติดตั้งในหัวของเรามาตลอดว่า เวลาคือเงิน พอเราคิดแบบนี้ปุ๊บ กิจกรรมอะไรก็ตามที่ไม่สามารถตีค่าเป็นตัวเงินได้ อย่างการใช้เวลากับครอบครัว หรือการนั่งทำอะไรที่ชอบเฉยๆเนี่ย มันเลยดูเหมือนเป็นการเสียเวลาไปซะหมดเลย แล้วคำถามก็คือ เราจะหนีจากกับดักนี้ได้ยังไง คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่แอปบริหารเวลาตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แต่มันอยู่ที่การกล้าเผชิญหน้ากับความจริงข้อหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตเรา ซึ่งเป็นความจริงที่เราส่วนใหญ่มักจะพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่พอได้ข่าวว่าอาจารย์ที่เคารพรักของเขากำลังป่วยหนัก เขาก็รีบเดินทางไปเยี่ยมทันที พอไปถึงวัด เขาก็บอกกับเพื่อนที่เป็นพระว่า ผมต้องรีบมาเพราะเวลาเหลือน้อยแล้ว แน่นอนครับว่าเพื่อนของเขาก็ต้องคิดว่าชายหนุ่มคนนี้คงหมายถึงเวลาของอาจารย์ที่กำลังจะจากไป ซึ่งก็ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ครับ คำตอบของชายหนุ่มคนนั้นทำเอาทุกคนอึ้งไปเลยครับ เขาบอกว่า ไม่ใช่ครับ เวลาของผมต่างหากที่เหลือน้อย ผมอาจจะเป็นคนที่ตายก่อนก็ได้ ชีวิตมันไม่แน่นอน ในวินาทีนั้นเอง เขาไม่ได้กังวลเรื่องเวลาของอาจารย์ แต่เขากำลังตระหนักถึงเวลาของตัวเขาเอง ว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่แน่นอนเลยนะ นี่แหละครับคือการตระหนักรู้ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าพวกเราส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตอยู่กับภาพลวงตา เราวิ่งไล่ตามเป้าหมายที่ไม่แน่นอน อย่างความสำเร็จ ชื่อเสียง เงินทอง แต่เรากลับลืมจุดหมายปลายทางที่แน่นอนที่สุดของมนุษย์ทุกคน นั่นก็คือความตาย ความสำเร็จต่างๆ หรือตัวตนของเราที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ย มันก็เหมือนกับปราสาททรายที่เราสร้างไว้อย่างสวยงามริมหาดเลยครับ เราทุ่มเทสร้างมันขึ้นมา แต่ยิ่งเรายึดติดกับปราสาทหลังนี้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งหวาดกลัวคลื่นแห่งความตายที่วันหนึ่งมันจะต้องซัดเข้ามาแล้วเอาทุกอย่างไปจนหมด โอเค พอเราเข้าใจแนวคิดนี้แล้ว แล้วไงต่อ เราจะเอาความตระหนักรู้นี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันที่มันวุ่นวายของเราได้ยังไงล่ะ มันมีอยู่ สอง เทคนิคง่ายๆเลยครับ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากที่จะช่วยให้เรากรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต แล้วหันกลับมาจัดลำดับความสำคัญให้กับสิ่งที่มีความหมายกับเราจริง ๆ เทคนิคแรกนะครับคือการใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวกรองแห่งความตาย เอาง่ายๆเลย ครั้งต่อไปที่รู้สึกหงุดหงิดกับรถติด หรือกำลังจะหัวร้อนกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆเนี่ย ลองหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองดูว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา เรื่องนี้มันยังสำคัญอยู่ไหมคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เทคนิคที่ สอง คือการเปลี่ยนจากการเป็นนักสะสมมาเป็นชาวสวนครับ คือแทนที่เราจะมัวแต่ไล่สะสมสิ่งของภายนอก ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียง ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นของชั่วคราวเอาไปไม่ได้ เราลองเปลี่ยนมาเป็นการบ่มเพาะคุณสมบัติภายในจิตใจดูบ้าง เช่น ความเมตตา ปัญญา หรือความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นสมบัติเพียงอย่างเดียวที่จะอยู่กับเราไปตลอด ในทางพุทธศาสนานะครับเขาเรียกทรัพย์สินภายในพวกนี้ว่าอริยทรัพย์ ซึ่งก็คือทรัพย์อันประเสริฐที่ไม่มีใครขโมยไปได้ ไม่มีวันเสื่อมสลาย และเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถนำติดตัวไปได้จริง ๆ หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว การพูดถึงความตายบ่อยๆ แบบนี้อาจจะฟังดูหดหู่นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันตรงกันข้ามเลย มันเหมือนกับการที่เราตระหนักรู้ว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะทำให้การวิ่งในปัจจุบันของเราเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็เปี่ยมไปด้วยพลังมากขึ้นต่างหาก ลองนึกภาพตามนะครับ นึกถึงความรู้สึกในวันสุดท้ายของทริปเที่ยวที่สนุกที่สุดในชีวิต ในวันสุดท้ายของทริปนั้น สังเกตไหมครับว่ากาแฟแก้วเดิมๆมันกลับอร่อยขึ้นมาเฉยเลย บทสนทนากับคนข้างๆ ก็ดูมีความหมายลึกซึ้งขึ้น หรือแม้แต่การนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินธรรมดาธรรมดา ก็กลายเป็นภาพที่สวยงามเป็นพิเศษ นั่นก็เพราะเรารู้ว่าเวลามันกำลังจะหมดลงแล้ว เราเลยซาบซึ้งกับทุกอย่างมากขึ้น การฝึกปล่อยวางในเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเนี่ย มันก็เหมือนกับการเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อทางใจของเราเลยครับ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่หัวเสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรากำลังฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปล่อยวางครั้งใหญ่ที่สุดที่รอเราอยู่ข้างหน้า สุดท้ายแล้วนะครับ การบริหารเวลาที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่การพยายามจัดการตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา แต่คือการจัดการหัวใจของเราเองต่างหากคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ ถ้าเรารู้ว่าเวลาของเรามีจำกัดจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราจะให้เวลากับมันมากขึ้น และอะไรคือสิ่งที่เราจะยอมปล่อยมันไป